สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆ มาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญนะครับหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกนะครับ รุ่นมหาสมปรารถนานะครับ เป็นเหรียญรุ่นดังนะครับ เนื้อนี้นะครับเป็นเนื้อนวะหน้ากาก เงินนะครับ หน้ากากเงินแล้วก็ขอบจะเป็นเงินนะครับ ตัวเหรียญเป็นนวะ ไม่ชมนะครับ สวยกิ๊บๆนะครับ นวะก็กลับ นะครับกลับดำ เดิมๆนะครับผม นะครับ ข้างหลังก็เขียนว่า25 2559นะครับสร้างในปี2559รุ่นนี้ทัน <coughs> หลวงปู่แสนเสกนะครับผมก่อนท่านจะละสังขาร <coughs> เหรียญสวยกิ๊บๆนะครับเล่นหากันนะครับช่วงนี้ หลวงปู่แสนท่านก็เป็นพระเกจิดังนะครับวัตถุมงคลท่านได้รับความนิยมมากมาย นะครับ ท่านก็เป็นศิษย์ของ หลวงปู่มุมวัดปราสาทเยอนะครับผม นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆมหาสมปรารถนาหลวงปู่แสน นะครับมีพิธีพุทธาภิเษกถึง3วาระนะครับผม ในปี 2559นะครับเหรียญสวยสดงดงาม น่าใช้นะครับพระหลวงปู่แสนก็ใช้แล้วปรากฏว่าคำมาค้าขายดีนะครับให้โชคให้ลาภ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจผมให้ดูโค้ดใกล้ๆก่อน ในหมายเลข53นะมีต่อโค้ด นะครับ ตัวอุณาโลมแล้วก็ตัวมี ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ